Half the country is occupied by Roosevelt.
สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 10 อันดับเกมน่าเล่นมา ใหม่ในเดือน
We can't negotiate with them.
กันยาย น 2020 กัน นะครับ
We have to take back what is ours.
จะมีเกมอะไรน่าเล่นกันบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่เกมแรกเลยนะครับ Ary and the Secret of Seasons เกมนี้เป็นเกมผจญภัยที่เราจะได้เล่นเป็นเด็กสาวที่ชื่อ อาเรียเรหรืออารีในขณะที่เธอเดินทางข้ามโลกอันยิ่งใหญ่ของวานดี เพื่อกลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งฤดูหนาว อารีจะได้รับความสามารถในการจัดการกับฤดูกาลรอบๆตัวเธอ อารีจะเรียนรู้ที่จะควบคุมฤดูกาลและใช้มันเพื่อเอาชนะศัตรู เอาชนะอุปสรรค และไขปริศนาที่ซับซ้อนในการผจญภัยในวานดี นานมาแล้วโลกของวานดีถูกคุกคามโดยผู้
A powerful force
วิเศษที่ชั่วร้าย
has thrown our land into chaos.
หลัง จากการต่อสู้ครั้งใหญ่ เขาได้พ่ายแพ้ให้กับ Legendary Warrior หรือนักรบในตำนาน และถูกปิดผนึกไว้ในห้องนิรภัย
Ari, like your father before you,
ถูกจองจำไปชั่ว นิจนิรันดร์
you must become the guardian of winter and journey across uncharted lands.
เพื่อให้แน่ใจว่า เขาจะไม่สามารถหนีออกมาได้ ผู้วิเศษนักปราชญ์4คนสาบานว่าจะเฝ้าระวัง และปกป้องห้องนิรภัย
Fighting the forces of evil to restore balance once more.
พวกเขาก่อตั้ง Guardian of Seasons ดั้งเดิมซึ่งเป็นองค์กรลับที่มีประวัติศาสตร์และตำนานมากมาย หลังจากกองกำลังลึกลับทำให้ฤดูกาลของวานดีระส่ำระสาย อารีตัดสินใจช่วยเหลือเหล่าผู้พิทักษ์แห่งฤดูกาล
The greatest adventures have small beginnings.
และออกตามหาต้นตอของการทำร้ายร่างกายนี้ ด้วยความเฉลียวฉลาดและความกล้า หาญของเธอ
Ari and the Secret of Seasons.
อารี จะต้องเอาชนะศัตรูตัวร้าย แผนการลับและประเพณีที่น่าเบื่อหน่าย เพื่อช่วยวานดีและนำความสมดุลมาสู่โลกนี้อีกครั้งหนึ่ง เกมที่ 2 Marvel's Avengers Project Avengers เกมนี้ได้รับการออกแบบมาสำหรับคอเกมทั่วโลก และจะอัดแน่นไปด้วยตัวละคร สภาพแวดล้อม และช่วงเวลาอันเป็นสัญลักษณ์ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆของแฟรนไชส์มายาวนาน ได้เป็นอย่างดี นำเสนอเรื่องราวที่เป็นต้นฉบับโดยสมบูรณ์แบบ เป็นเกมของจักรวาลมาเวลที่แฟนๆควรหาจะมาเล่น
Good isn't a thing you are.
เกมที่ 3 WRC 9 เกมรถแข่งแรลลี่ WRC กลับมาและดียิ่งขึ้นในปีนี้ด้วยภาคที่ 9 เข้าร่วมการแข่งขันใหม่ 3 รายการของปฏิทิน และโหมด Challenge ที่ท้าทายชุมชน ด้วยระบบลีกที่ปรับแต่งได้ จากนั้นก็ดำดิ่งสู่การแข่งแรลลี่ของผู้ร่วมขับด้วยโหมด Co-op ที่น่ามหัศจรรย์ เกมที่ 4 Minecraft Dungeons Hero Edition การต่อสู้ผ่านเกมแอคชั่นผจญภัยรูปแบบใหม่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Diablo Dungeon Classic และตั้งอยู่ในจักรวาลของ Minecraft ตะลุย dungeon เพียงลำพัง หรือร่วมทีมกับเพื่อน ผู้เล่นสูงสุดได้ 4 คน สามารถต่อสู้ด้วยกันผ่านด่านที่เต็มไปด้วยแอคชั่น ที่เต็มไปด้วยขุมทรัพย์ที่หลากหลาย ทั้งหมดนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่เพื่อช่วยชาวบ้านและกำจัดอาร์สอีเรเจอร์ที่ชั่วร้าย Hero Edition ประกอบด้วย Hero Cave skin ผู้เล่น 2 ตัว และสัตว์เลี้ยงที่เป็นไก่ นอกจากนี้ยังมี DLC เพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะ เกมที่ 5 The Outer Worlds Peril on Gorgon จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์น้อยกอร์กอน ซึ่งเป็นที่ตั้งของภารกิจทางวิทยาศาสตร์ ที่ทะเยอทะยานที่สุดแห่งหนึ่งในฮันชอน การพัฒนาและการสังเคราะห์อะดีนาไทม์ยังซึ่งเป็นยาที่มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของคนงานในโคโลนีของฮันชอน เกมที่ 6 WWE 2K Battlegrounds โลกของ WWE คือสมรภูมิของคุณที่มาพร้อมกับแอคชั่นอาร์เคดใหม่ล่าสุด ในขณะที่ WWE Superstar และ Legend การต่อสู้กันในสภาพแวดล้อมแบบ interactive จากทั่วโลก เป็นเกมมวยปล้ำที่แปลกแหวกแนวดีนะครับ เกมที่ 7 13 Sentinels Aegis Rim เกมเริ่มต้นจากสไตล์แฟนตาซีแบบดั้งเดิมของสตูดิโอ เกมนี้เกิดขึ้นในฉากสมัยใหม่ที่คั่นด้วยเครื่องจักรขนาดยักษ์ แม้ว่าโลกอาจจะดูเยือกเย็น แต่ความเปล่งปลั่งทางศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ของวานิลาแวร์และสุนทรียภาพอันงดงาม จะทำให้ตัวละครและเรื่องราวของ 13 Sentinels มีชีวิตชีวาขึ้นมา
人類を守りに来たんだ。こっちは俺に任せておけ。
เกมที่ 8 DreamWorks Trollhunters Defenders of Arcadia กระโดดเข้าสู่โลกของ Troll Hunter ในฐานะจิมเล็กจูเนียร์เพื่อหยุดโบรกอน The Trickster Troll และแผนการลับๆล่อๆของเขา ร่วมทีมกับแคลร์ในการร่วมมือกันและได้รับความช่วยเหลือจากตัวละครที่เป็นที่รักอีกมากมาย เพื่อเผชิญหน้ากับกองกำลังที่ชั่วร้ายที่ไม่รู้จัก และช่วยหยุดไทม์โพคันชีอัปเกรดชุดเกราะของคุณ และเพิ่มความสามารถของคุณให้มีพลังมากขึ้นกว่าเดิมชะตากรรมของจักรวาลอยู่ในมือคุณแล้ว
You Tommy?
เกมที่ 9 Mafia Definitive Edition
Detective Norton. How long you been in town?
ส่วนหนึ่งของเรื่องราวอาชญากรรมมาเฟียปี 1930 Lost Heaven
They handed you the Morello case.
สร้างขึ้นใหม่จากพื้นดินขึ้นสู่ตำแหน่งของมาเฟียในช่วงยุค
Right out of the gate. That's what they've assassinated.
ห้ามการก่อ อาชญากรรม
And what's it to you?
หลังจากการต่อสู้ กับฝูงชน
Must be getting pretty cold by now.
ทอมมี่ แองเจโล คนขับรถแท็กซี่ถูกผลักเข้าไปในนรก
I might have some.
ในตอนแรกรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องอยู่ร่วมกับครอบครัวอาชญากรรม ซาเรรี ในไม่ช้า ทอมมี่ก็พบว่ารางวัลก้อนใหญ่เกินกว่าจะเพิกเฉยได้ ใช้ชีวิตแบบนักเลงยุคต้องห้ามและก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งของมาเฟีย ลอสเฮฟเวน อิลลินอยส์ สร้าง ทิวทัศน์ของเมืองในปี
What do they call you, sir? Thomas.
1930 ที่เต็มไปด้วย สถาปัตยกรรมระหว่างสงคราม
Thomas Angelo, sir.
รถยนต์และวัฒนธรรม เกมที่ 10 Projection First Light ติดตามการผจญภัยของเกรตา หญิงสาวที่อาศัยอยู่ในหุบโลกหุ่นเงา ในตำนานขณะที่เธอเริ่มต้นการเดินทางแห่งการรู้แจ้งด้วยตนเอง โดยได้รับความช่วยเหลือจากวีรบุรุษในตำนานจากแต่ละวัฒนธรรมที่เธอสำรวจ มาพร้อมกับภาพบรรยากาศและเพลงประกอบที่ไม่มีตัวตน ที่สร้างขึ้นด้วยเครื่องดนตรีโบราณที่ใช้สำหรับการแสดงหุ่นเงา Projection First Light จะพาผู้เล่นเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ของหุ่นเงา ในขณะที่วิวัฒนาการผ่านอินโดนีเซีย จีน ตุรกี กรีก และอังกฤษ ในศตวรรษที่ 19 ในช่วงแรกของการเดินทาง เกรตาเข้าควบคุมแหล่งกำเนิดแสง และเรียนรู้ถึงความสามารถในการจัดการกับมัน เงากลายเป็นแพลตฟอร์มและกำแพงโซลูชันที่หรูหรา และสร้างสรรค์อื่นๆ จะฉายภาพปริศนาและศัตรูสามารถกระจายออกไปได้ในรูปแบบ Projection First Light และสำรวจธีมของความเป็นโลก ความเคารพ และความเข้าใจ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 10 เกมน่าเล่นในเดือนกันยายน 2020 มีเกมน่าเล่นหลายเกมเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เล่นเกมไหนกันบ้าง คอมเมนต์ พูดคุย เล่าให้ฟังกันได้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ